สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนน้อยมาแล้วอีหลาบ่เห็นกันตั้งโดนโอ้คิดฮอด
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่เฮ็ดอีหลา
แซ่บ
สวัสดีพ่อแต่งครับ
หวานหวานอ้ายแต่บ่ได้มาฝาก
ว่าสิไปหา แต่พอดียังมากัน ใจสิขาด
วันนี้หนูมาเอาบทค่ะ
บทใช่ไหมประชุมใช่ไหม
แม่อยู่ไหนคะ
อยู่ข้างในนะ
สวัสดีคนน้อยอุ้ยคิดถึง
สวัสดีค่ะ
เออน่ารัก
นะ
น่ารักมากเลย
เป็นไงพูด
เออดีใจด้วยออกรถ โอ้โฮเท่ระเบิดเลย
ทำไมอ่ะ
ต่อไปก็จะมีทุกอย่างเพราะเราเป็นคนดี
นี
ไอ้ทาเนี่ย
่ ทำไมนะพี่มดพูดหน่อยดิ
คนดีคนน่ารัก ฮะ
ทำไมนะ
ต่อไปก็จะมีทุกอย่าง เพราะน้องเขาเป็นคนดี
เออ อ
เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่แบบความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ืม
น้องฮักแพงนะเด็กๆแฟนคลับ
นี่
FC ครับคนนี้การันตีได้เลย เป็นเด็กที่น่ารักกตัญญูทุกสิ่งทุกอย่าง
เออว่ะ
อยู่ในตัวน้องฮักแพงหมดเลย
เจอที่ไรก็ พ่อพ่ออยู่เรื่อยเลยวะ
อาเขาน่ารักเอามาช่วยกันถ่ายเร็วเนี่ยโปรโมตลูกสาวหน่อย
อืม อืม
ช่องไม่ได้พ่อ
ฮะ
โอเค เดี๋ยวค่อยฝากเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ช่องไม่ได้
อา
เดี๋ยวหันไปอยู่หันไปบ่ได้
เออร้อนแดดอะไปเดินไปไหนเดินเลย
มีเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
มีเซอร์ไพรส์ค่ะสามสิบสิงหานี้นะคะ
อืม
โอเค
อีกจักมือเดี๋ยวฝากถึงนะคะ
อา
อีกสามมือค่ะ
ซ้อมทันไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ยฮักแฟนเก่งอยู่แล้ว
อืม
ดีครับ
สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีช่องพี่เก่ง
ยินดีขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์
โปรโมตลูกสาว ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยบ้านใหม่อะ
ไม่เนอะอันนั้น
เอาไม่ไม่หนูยังไม่ขึ้นนะคะพ่อหนูไม่อาจจะได้ขึ้นหรอกค่ะ
พี่เขาพี่ชายเขา
เออ
เป็นอย่างหนวกคือหัว
เออ
เอามีแล้วสิขึ้นเฮ็ดหยัง
เออเออ
ไม่แน่
พออยู่ละน้อยอยู่ส่ำนี้ล่ะ
ไปเรื่อยๆฮะ
รีวิวลูกสาวหน่อย รีวิวสักหน่อยหน่อย เป็นไงฮะเอาตามเอาตามความรู้สึกของตามความจริงของพี่
โอ้เขาสุด ตามความรู้สึกเลย ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
อืม
ถ่ายก็โอเคเลย เด็กคนนี้สุดยอดอยู่แล้ว
อืม
มีความมุมานะ มีความตั้งใจ หลาย ๆ อย่างในตัวน้อง
อืม
ศึกษาไม่หมด เพราะเขามีความตั้งใจสูง
ว้าย
มีความน่ารักไหมคะพ่อ
โอ้เต็มร้อย
<laughs> ครับเขาเห็นเขาเห็นพอหมดน้ำไหลตลอด
ฮักฮักเลย ขอบคุณฮักฮักฮักตลอด
ค่ะ
แล้วก็แม่แม่กับยายก็ฮักมากเลยนะ
แม่สู่หนูก็รักแม่สู่เหมือนกัน รักพ่อมดเหมือนกันค่ะ
เออ เออเขารักมากเลยเพราะว่า
อืม
เป็นเด็กที่น่ารักมากเลย ต้องยอมรับเลยว่า แล้วก็แฟนคลับ FC ไม่เคยทิ้งเขาเลย เพราะความดีความเก่ง
ครับ
อันดับแรกคือความเก่งความดี
อืม
มีในตัวเขาทั้งหมดเลย น้องฮักแพง
ฟันฝ่ามาหมดแล้ว
น่ารักตลอด ฮะ
พ่อหนูร้องแล้วนะนี่
เออน้องก็
หนู
เป็นไง
น่ารักเออดีใจมากเลยไม่ได้ถ่าย
ดีใจพ่อเลย พูดเล่น
เพราะว่าไม่ได้ถ่าย6เดือน
ฮะ
เดินสวนไปสวนมาไม่ไม่ได้ถ่ายลูกสาวเลย เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์มันเสีย
อ๋อ
อันนี้อันนี้เพิ่งเอาโทรศัพท์มา
โอ๊ยนึกว่าแมนผมผมมีเวลาโทรศัพท์เสีย
เออ หายไป6เดือนเลยเพิ่งเออ
ผมก็ไม่ถ่ายฮักแพงหลายเดือนแล้วนะ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับ
เหรอ
ฮะ
ผมไม่ได้ถ่าย
อ๋อ
อ๋อเหรอแล้วแล้วแล้วคนที่ถูกถ่ายนั่นคือใครครับ
เออ
ฮัก
คือตัวปลอม
ฮักสลายดอกไฟบาน
ฮักกู
เออ
โปรดติดตามนะครับสามสิบมีเซอร์ไพรส์
โอเค อะ ร้อนแย่แล้ว โอเคนะ
ค่ะ
อืม
โอเค
สามสิบนี้นะคะ
ครับ
เออ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ซื้อบัตรเขามาเบิ่งกลุ่มปิดเด้อค่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากมาดูหน้างานนะคะ
ผม โอเค ครับ โอเค ครับ
มีโต๊ะ meeting
อา
meeting ให้ค่ะสามพันห้าร้อยบาท
ครับ โอเค สุดยอด
ใส่รีเทนเนอร์ได้ก็เลย
มีโตเป็นใส่รีเทนเนอร์เออ
เออ อ่าอ่าอ่าโอเคนะอ่าไปไปประชุมไป
เอาสู้ๆอีหลาไป เดี๋ยวไปรับปอนนนไปเข้าไปข้างในเขาเข้าไปแล้วไป
ไปไป
ไปเข้าไปสู้ๆป๋องด้วยอ่ะ
ไป
เดี๋ยวจังว่ากันเบื้องหลังเฮา
ไปเลยปังปังหนูช่องหนูปังปังนะ
เออจะไปฝากช่องฝากหยังกัน
โอเคนะน้องช่องหนูปัง
เออพี่มด แล้วเอ่อน้องสู่ผมจะออกมาเมื่อไหร่เนี่ย อืม คิดถึงนางไหมเดี๋ยวไปบนึงผมตามไปไปนึงกัน ตามไปส่งกันคิดฮอดเนาะ
ของโชว์เนาะไอ้ซ้อมซ้อมดนตรีสดเลย มาเอาบทค่ะ เพื่อไปงานวันที่สามสิบนี้ในดง
ไปงานใช้อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่แหละค่ะ
สิไปเก็บเฮ็ดยามไหนบอกได้ไม่ดวงคิดฮอดใจสิขาดแล้ว
พ่อตุ้ยถามอะไรได้ไหม
หนูเก็บแล้ว
ดูเหนื่อยๆเนาะช่วงนี้
ฮะ
หนูเก็บสวัสดีค่ะ
ดูเหนื่อยๆดูยังไง
หนูเก็บได้หลายแล้ว
ดูนี่เหนื่อยเหรอ
อืม ขอคำตอบได้ไหม
เมื่อยใจ เท่านั้นแหละ ไม่ต้องถามถามเมื่อย
สวัสดีช่องพ่อตุ้ย OFFiCIAL
นี่ ยินดีบ้านใหม่นะ เดี๋ยวจะคุยกันเฮา
ครับ
ถามเหนื่อยๆก็เหนื่อยใจ
หยุดไว้ก่อนได้เลย
ไปเบิ่งภูมิเขาถ่ายกันได้อยู่
ไทยไทยอะไรอยู่บอกครับ
เนี่ยเขาถ่ายอยู่เนี่ยนะใครพี่โนน่ามาน่ะนาโน่เหรอนาโน
ถ่ายคลิปไปข้างใน
กับเบิ้งเขาเขาก็ต่างที่ได้อะไรอยู่นี่ครับพี่น้อง มารับบทแสดงว่าวงในวงสองอยู่น้ำกันอยู่วันนี้อืมพี่น้อง
ครับ
ถ่ายได้ไหม
นาโน นาโน นาโนอุ้ยพี่น้องคอยเจอน้องไผ่พี่น้อง น้องสาวคอยมาโอ้ยคิดถึงจังเลยปีก่อนโอ้ย นึกว่าจะมาได้นั้นแล้วอ้าวมาวันนั้นสัมภาษณ์คือล่าสุดอยู่ตรงนั้น
อ๋อใช่ไหม
แล้วเองก็บอก
แล้ววันนั้นก็พายไปเลยใช่ไหม
อุ้ย เอออุ้ยคิดถึงพี่น้อง น้องนาโนเป็นน้องที่น่ารักผมรักมากครับ น้องคนนี้ดี
อีหลีคิดฮอตไอซ์กัน
อืมบอกให้ฟังด้วยซับขาหลอกได้จากไหนบอกให้ฟัง
ฟังอะไรใช่ไหมคือตอนแรกอ่ะ
อืม
ก็แบบมันไม่มีรายได้ใช่ไหมหนูก็แบบ
โน่นนี่นั่นเนาะ
คือนู่นหลายๆอย่างแล้วทีนี้
อืมโน่นนี่นั่นเข้าใจ
คือหนูไม่ได้มีปัญหากับวงไม่มีปัญหากับน้องๆไม่มีอะไรนะคือเป็นปัญหาส่วนตัวหนูหนูคิดว่าแบบยังไงวะหนูหนูจะปล่อยให้ตัวเองอยู่อย่างนี้แบบ
จ้ะ จ้ะ โน่นนี่นั่นน่ะนะเอาตามนั้นเข้าใจอันนี้สิ่งหลาย
อย่างนี้เหรอเออเออหลายๆอย่าง
ๆ อย่างนะ
แล้วทีนี้สอบก็เลยว่าเออมาอยู่น้ำกันนี่ล่ะนู่นนี่สอบโทรหาตั้งแต่วันแรกนะโทรหาทุกวัน
เหรอแล้วมันเคลียร์ด้วยว่าไม่ได้มีปัญหานะเป็นบอก
ไม่มีปัญหาใช่ค่ะ
โน่นนี่นั่นก็ว่ามีโน่นนี่นั่นว่าอันนั้นอันนี้ใครองค์ใครอ่อนโน่นนี่นั่นบ่แม่น
แม่ แม่ หลายคนบอกว่าหนูผิดค่ายออกอะไร
หรือเปล่า เองไปผิดวันไหน ที่ไหน อืมสรุปแล้วคือไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิดค่ายออก
อืมคือมาเฮาก็อยากมันก็มันของเฮามันทิ้งช่วงโดนเนาะ
แมนแล้วก็เด็กน้อยก็ทักหาและเด็กเด็ก
แล้วก็ อืม
ทักหาทุกคนเลยนะว่าแบบ
อืม
สวัสดีครับก็เลยแบบว่าเออ
ใจหายใจหายไหมอะวันที่โพสต์ลงบอกมาตรงๆอ่า
ใจหายใจหายรู้สึกแบบ เหมือน เหมือนเรารัก เรา เราต้องจากไปโดยที่ ที่เรายังรักมาก ๆ อยู่จั่งซี้นะ
อืมแก้ข่าวด้วยว่า ไม่ไม่ได้ผิดใจกัน
ไม่ได้ผิดใจกัน เดี๋ยวไปเลย
แล้วก็คุยกับซ้อกับตลอดตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ คุยกับซ้อตลอด ซ้อโทรหาทุกวันเลย
อะไรอะไรที่โดนใจให้กลับมาทีนี้อ่ะบอกให้ฟัง เพื่อนนี่ซับขาหลอกปันนางเอกพี่น้อง อ่ะบอกให้ฟังดูแม่พญา
เนี่ยแหละ ด ด้วย ด้วย ด้วยใจเราอยู่นี่ 100%
อืม
เราก็บ่อยากไปเนาะ 2 น้อง ๆ ทุ ทักหาทุกคนเลย น้องแบบไม่อยากให้ไปน้องอยากให้อยากให้กลับมา
แม่น ไอ้ายก็อยากทักอยู่ อืม
อยากให้กลับมาจั่งซี้นะก็เลยแบบ
อืม
เออ สิ สิ คือเทิงคิดพ้อคำบอสว่า บ้านที่เราสร้างไว้แล้วอะ
เรา
เราจะให้ใครมาอยู่แม่นบ่
เรามุ่งให้แล้วหรือเขากอกำลังซอยกันกอแม่นบอ
เออๆ เออแม่น กำลังไป ก็ก่อขึ้นแล้วสิสิให้ไผมาอยู่จั่งซี้แหม
แล้ว เออ
ก็เลยว่า
ก็คือสรุปแล้วคือกลับมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับมา กลับกลับมา 100%
ก็ทำหน้าที่คือประสานงานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
กับศิลปินโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างเหมือนเดิม
ใช่ครับมาช่วยงานเหมือนเดิม
โอ้ยจังไหนกับยาเอติกนะอย่าทำแบบนี้อีกนะคะบบดีบดี เพราะว่าเรามันคือว่าพื้นก็คือเขาบุกเบิกพี่น้องบุกเบิกแล้วเพื่อนโชว์แบบนี้
แม่นครับ
พอผู้หนึ่งลงนะอะเขารู้สึกว่าใจหายนะรู้สึกว่า
แม่นค่ะ
คือจำได้ไหมที่เราประชุมวันนั้นที่อยู่เดชอุดมเนาะหรือว่าอยู่พี่อะไรนี่แหละพี่บูลนี่แหละ
พี่บูล พี่บูลมา
แล้วบอสบอกว่าอะไรนั่นแหละซอยกันหนดชื่อถิ่มได้ยังไงนะแม่นบอกพ่อเนี่ยมันรู้สึกใจหายอ่ะทีนี้มาทำอะไรนี่วันนี้มาทำอะไร
แม่นครับแม่น แม่นครับ วันนี้เขานัดเข้ามาซ้อมงานวันที่ 30 งานมีตติง
อืม อ๋อ
มาคุยสกริปต์
spoil ได้ป่ะเนี่ยบ่ได้เนาะบ่ได้มันเป็น
ไม่ได้เพราะยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอาสรุปแล้วนาโนมานะครับพี่น้องฝากกันนะจะมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องคอมเมนต์ด่าเข้ามาโอ้บ่แม่นคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเข้ามาจังได๋ก็ฤดูกาลหน้าเราจะเดินไปด้วยกันนะแม่พญาบางครั้ง
ใช่ค่ะ ไม่ไป
<laughs> แล้วแต่พี่น้องเสกขึ้นไวขึ้น
เออ แล้วเป็นไงเห็นโพสต์ล่าสุดของพี่ตุ้ยหนูเห็นว่าจะคอมเมนต์อยู่
อืม ว่า
ที่ว่าอ่านเขาว่านั่นนั่นนู่นนั่น
โน่นนี่นั่นน่ะเหรอ ไม่สนแล้วทุกวันนี้ไม่เอาแล้ว ไม่ฟังแล้ว
นะ
เพราะว่า
แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่แล้วอีกอย่างคือนาโนก็น่าจะรู้นี่
ใช่เพราะว่าหนู หนูหนูรู้อยู่เพราะว่าหนูหนูได้จากพ่อตุ้ยพี่ตุ้ยตลอด
เออ เออเพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่ได้มีการหักอะไรใดๆเลย
บ่ได้มี ขอกินน้ำสักแก้วกับบ่มีพี่น้องมิแต่จะให้ได้ดีใจ
แม่
เราเบื้องหลังเรายิ่งดีใจ เอาเป็นว่าอ่ะสู้ๆเนาะอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เจอกับน้องนาโนได้นะครับ อืม สู้ๆอย่าซับขาหลอกอีกแล้วบ่แม่นนางเอกนะเฮาเข้มเฮาเข้มแค่แม่พญาสัวข้าวเด้บ่แม่นนางเอกอย่าสับขาหลอกเอา
แต่ว่า
เอา
นางเอกสับขาหลอก
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกที
โอเคได้ครับ
จะให้มารีวิวนางเอกอยู่บ๊ายบาย
ได้ค่ะโอเค
พี่น้องวันที่ 30 เจอกันแน่นอนเนาะ
เจอกันแน่นอน
3,500 5,500 เต็มแล้ว ถ้าใครไม่สะดวกมาก็ 138 บาท
ไลฟ์สด
พบกับนาโนแน่นอนครับ มีบันสร้างชื่อศาสตร์ให้ครับแต่ศาสตร์ละผืนละพันนะโต๊ะ <laughs> บอกบนนางโต๊ะจีนกับหมูกระทะ
มีสารความเป็น มีสารความไหมเนาะ
เออโอเคเนาะบ๊ายบาย สู้ๆ
บ๊ายบาย.